ครับฟูจิ FUJISAKI ครับก็มีคนถามเรื่องธุรกิจบ่อยๆครับผมก็เลย คิดไปคิดมามานั่งคิดต่อธุรกิจมันคล้ายๆกับการเป็นเด็กการเป็นผู้ใหญ่นะยังไงครับให้เราจินตนาการดูครับว่าตอนเด็กๆเนี่ยนะฮะพอเราเกิดมานะฮะเราก็จะเริ่ม ให้คุณพ่อคุณแม่ดูแลเราแล้วเราเหมือนกับเราเป็นฮีโร่พ่อพ่อซื้อนี่ให้หนูหน่อยสิ พ่อดูนี่หนูหน่อยได้ไหมหนูดูเท่ไหมอย่างงู้นอย่างนี้ก็คือเราเป็นหลักนะครับมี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 ก็คือชั้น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 นะฮะตอนเด็กๆนี่อะไรก็ชั้นอะไรก็ชั้นถ้าไม่ทำตามเราเราก็จะร้องไห้แล้วก็จะงอแงนะฮะนั่นคือตอนเด็กๆก็จะมีคนโอ๋เราแล้วก็เราเนี่ยใช้ชีวิตก็คือโลกต้องอยู่หมุนเพื่อเรานั่นคือตอนเด็กๆครับพอเราโตขึ้นเป็นวัยรุ่นเป็นไงครับเป็นวัยรุ่นเราก็จะเริ่มเริ่มใส่ใจเพื่อนนะครับเริ่มใส่ใจเพื่อนเพื่อนเราแคร์เราหรือเปล่าเพื่อนเรามองเราดูดีหรือเปล่าเราเริ่มใส่ใจเพื่อนครับแต่พอเริ่มมีแฟนนะฮะ เราไม่ใส่ใจแฟนเป็นไงครับ แฟนก็จะทิ้งเราเพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่ครับเราต้องดูแลเด็กเราต้องดูแลครอบครัวเราต้องดูแลคนอื่นครับ เพราะอะไรครับเพราะเรามีลูกนะลูกก็จะไม่ฟังเราหรือดื้อเราก็ต้องดูแลลูกเราเพราะเรามีความรักเราเริ่มให้ความรักจากคนอื่นได้เราเริ่มดูแลคนอื่นได้จากการที่ตอนแรกๆเราเป็นเด็กนะเราต้องการความรักจากคนอื่นแต่ตอนนี้เราเป็นคนผู้ให้ความรักจากผู้อื่นนั่นหมายถึงการทำธุรกิจก็เหมือนกันครับการทำธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จได้คุณต้องมองหลายๆมุมมองมุมมองลูกน้องมองมุมมองที่ตัวเองเป็นหัวหน้าและมองมุมมองลูกค้าครับทำยังไงให้ลูกค้านะฮะสนใจที่จะซื้อของเราไม่ใช่ว่าเราจะขาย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 นะคนที่ทำธุรกิจไม่เก่งกะแต่ขายอย่างเดียวเอาเปรียบนะฉันจะต้องขายอย่างนี้ขายอธิบายสินค้าไปเลยขายอธิบายสินค้าเลยคนที่ทำธุรกิจเก่งๆไม่ขายของทันทียิ่งเป็นของที่ราคาแพงยิ่งเป็นของที่ใหญ่เราจะต้องเป็นเพื่อนกันก่อนเป็นมิตรกันก่อนสร้างความเชื่อถือกันก่อนครับเหมือนหมอก็เหมือนกันนะฮะหมอคนไหนไม่มีไม่มีความเชื่อถือนะคนไข้ไม่กล้าให้ผ่าตัดครับเพราะฉะนั้นเหมือนเหมือนกันครับคุณจะขายของหรือคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะประสบความสำเร็จได้คุณต้องมองมุมมองสามมุมก็คือมุมมองของตัวเองการเป็นประธานบริษัทหรือการเป็นลูกน้องเขาหรือเป็นมุมมองของพนักงานและอีกมุมหนึ่งก็คือมุมมองของลูกค้านะครับไม่ได้หมายถึงว่าผมเก่งนะฮะ ผมก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอต้องเก่งขึ้นเรื่อยๆต้องพัฒนาให้เก่งขึ้นเรื่อยๆเราจะคอยดูแลดูตัวเองเสมอว่าเราขาดอะไรเราต้องพัฒนาอะไรได้อีกพัฒนาตัวเองได้อีกนะครับทำให้เราเก่งขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่เราขาดก็มานั่งพัฒนาต่อว่าฉันขาดอะไรฉันต้องพัฒนาอะไรได้บ้างนะฮะจงทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่จริงๆแล้วคนหลายคนมีอายุเยอะแต่ทำตัวเหมือนเด็กภาษาอังกฤษเรียกว่า adult children นั่นคือเป็นผู้ใหญ่ที่มีความคิดเป็นเด็กนะฮะเป็นผู้ใหญ่ที่มีความคิดเป็นเด็กที่ขายของไม่เก่งเนี่ยนั่นแหละมีเหตุผลเพราะว่าต้องการขายเพื่อตัวเองให้ได้อย่างเดียวทำไงให้ลูกค้า ได้นะฮะทำไงให้ลูกค้าได้ก็คือการบริการเขาดีๆเวลาเขาซื้ออะไรเราอยากจะให้อะไรให้เขาเต็มที่ เอาผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในร้านให้เขาครับ เขาจะรู้สึกว่าเราใส่ใจเขาครับไม่ใช่ว่าเวลาเราทอนแบงค์เราเอาแบงค์ที่เน่าที่สุดคืนเขาหรือเปล่าเราเอาแบงค์ที่ดีที่สุดคืนเขาก่อนครับแล้วในที่สุดถ้าเราเหลือแบงค์ที่มันห่วยที่สุดในร้านนั่นคือแบงค์ที่ใหม่ที่สุดในร้านแล้วครับเพราะคุณเริ่มให้จากอันที่มันดีที่สุดในร้านก่อนนะฮะนั่นคือการใส่ใจ เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจก็เหมือนกันถ้าจะประสบความสำเร็จได้ลูกค้าต้องดีใจครับ และลูกน้องต้องอยู่ด้วยได้ครับเพราะฉะนั้นนะฮะผมเองก็ต้องพัฒนาแต่เพื่อนๆก็ต้องพัฒนาด้วยไม่ใช่ว่าตัวเองอย่างเดียวต้องพัฒนาต่อไปพัฒนาต่อไป เหมือนเราเป็นพ่อแม่คนเหมือนเราเป็นเจ้าของธุรกิจ เราลองคิดดูครับว่าทำยังไงให้สามฝ่าย win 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 ทุกฝ่ายครับทำเหมือนเดิมได้เหมือนเดิมทำสิ่งใหม่ได้สิ่งใหม่มีความรู้เท่าเดิมรายได้เท่าเดิมถ้าเราอยากเพิ่มรายได้ต้องเพิ่มความรู้ครับ เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้เพื่อนๆใช้ชีวิตราบรื่นในวันนี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ปณิธานของผมคือการต้องการให้ทุกคนมีความสุข มีการพัฒนาชีวิตและมีรายได้ที่ดี ถ้าเรามีความรู้มากขึ้น เราจะสร้างเงินสร้างความเป็นอยู่สร้างยาที่ดีให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ ดังนั้นถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ทุกวันทุกวันทุกวันไม่แน่นะครับ คลิปหน้าอาจจะเป็นกุญแจในการปลดล็อกชีวิตคุณสู่ความสำเร็จก็ได้ครับ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดให้เพื่อนๆติดตาม ไลน์ แอด Fuji FUJISAKI หรือ Facebook ดร Fuji ครับ
ขอบคุณที่ดู YouTube นะครับเพื่อจะได้ดูข้อมูลดีๆและใหม่ๆและสามารถรู้ได้ว่าไปที่ไหนเผื่อจะได้เจอฟูจิครับให้เรากด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆๆให้ครบสองอย่างนะครับอย่าลืมต้องครบสองอย่างนะครับแล้วเจอกันนะครับอาริโต